สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ Toyota Corolla altis 1.6G เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ อันนี้เป็นเครื่อง dual นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ลายไม้นะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วย เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ ขับง่ายขับคล่องนะคะอะไหล่หาง่ายแนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ เครื่องยนต์เงียบมากๆเลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota Corolla altis 1.6G เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ